อีกสักเรื่องหนึ่งเป็นคลิป เรียกว่าไปประสบเหตุ เห็นพี่เขาขับรถมาพักเห็นเหมือนมีคนนอนชักวิ่งเข้ามาดูแกนอนนิ่งแล้วตัดสินใจช่วยฉุกเฉินแบบนี้
ค่ะเป็นที่พักที่ด่านกักกันสัตว์นครราชสีมานะคะคนโพสต์กับเพื่อนเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีคนชักหมดสติอาจจะทำงานหนักพักผ่อนน้อยก็เลยเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็โทร 1669 ค่ะ รถพยาบาลมาภายใน 20 นาทีนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะช่วยต่อลมหายใจให้กับเพื่อนมนุษย์ค่ะ
นี่ก็ถือเป็นเรื่องดีๆที่เอามาบอกกัน
ค่ะ
ก็แปลว่าข้อที่หนึ่งต้องมีความรู้พอสมควรข้อที่สอง เห็นปุ๊บก็ผิดสังเกตบางทีเราไปเห็นอาจจะไม่คิด
คิดว่านอนเฉยๆนอนพัก
แต่นี่สังเกตแล้วมีอาการเหมือนชัก
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปช่วยได้ทัน ปลอดภัยนะครับทุกผู้ชม รถกู้ชีพมารับตัวหลังจากนั้น20 นาที เป็นภาพแบบนี้ที่ขออนุญาตนำ